สวัสดีครับ วันนี้ก็ เข้ามาตอบคำถามนะครับ ที่หลายคนถามเข้ามานะครับว่า สติรู้ธาตุรู้คืออะไรนะครับ สติรู้ธาตุรู้ <coughs> สติก็รู้อยู่ใน ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่เรา ทำอะไรอยู่ ลม หรือว่าจิตเราไปรู้ในลมหายใจนะครับ ลมหายใจคือสิ่งที่ถูกรู้ ผู้รู้คือเข้าไปรู้ในลม นี่แหละครับเขาเรียกว่าธาตุรู้ เมื่อเรามีสติรู้ธาตุรู้ เราทำบ่อยๆจนจิต เกิดความเคยชินชำนาญ ธาตุรู้ผู้รู้ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ ตามสติ ตามกำลังสมาธิของเรานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ว่า ธาตุรู้สติรู้นะครับ ก็คือ ผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้มันก็เป็นของธรรมชาติของกันทั้งหมดนะครับ